ยาสีฟันสมุนไพรดรวี คิดค้นโดยทันตแพทย์ จากที่เป็นแค่พระเอกหมอลำอย่างเดียว ในฤดูกาลนี้พระเอกวัฒน์ ศิวดลขึ้นเป็นหัวหน้าวง ดูแลวงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์แบบเต็มตัว ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
แรกๆเลยคือ บอสเป็นคน โยกเลย
อืม
แรกๆก็คือแบบผมยืน
ถามความสมัครใจด้วย
ไม่ได้ถามเลย <laughs> ผมยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่ไป
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็อยู่กับออมแอม
อืม
ไม่ไปได้ไหมขออยู่อีกปีหนึ่งก่อนทำใจไม่ได้เพราะว่าเหมือนเราเหมือนอยู่บ้านหลังนี้เรามีความสุขมีเพื่อนมีอะไรแล้ว
อืม อืม
อยู่ดีเราจะย้ายโรงเรียนไปอะไรเงี้ย
อืม
มันปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยเราทำใจไม่ได้แต่พอบอสก็คุยคุยแล้วก็อ่ะโอเคมาก็มาแต่ถ้ามาปุ๊บผมขออะไรอย่างได้ไหมบอสเอาน้องณัฐ สุรศักดิ์มาด้วย
นี่
เอาได้สวย
<laughs> ใช่ผมก็
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้วันนั้นก็เสร็จจากงานลูกทุ่งสแควร์นั่นแหละหลังจากที่เสร็จก็ไปกินข้าวกัน
เออ
วันนั้นเลยที่บอสโจ โยกปึ๊บผมก็นัดอยู่ไหนว่ากินข้าวมาหาพี่หน่อยมีเรื่องด่วน ก็มาพอมานั่ง
เขารู้ตัวก่อนไหม
ไม่เลย
เออ
รู้วันนั้นเลยนั่งลงปึ้ง บอสก็ ไอ้ใส่ไปอยู่กับพี่วัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วย
โอ้
ฮะ ครับ
<laughs> มาแบบงง
<laughs> ก็เราก็ไม่ได้ถามความสมัครใจน้องเลยก็
เออเออ
ๆเราได้แอบคุยกันทีหลังไหมว่าแบบพี่ชวนมาเป็นยังไงบ้างเออแบบจริงๆชอบไหมหรือแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยได้ถามน้องไหม
ต้องไปแหละ
ยังไม่ได้คุยเป็นแบบทางการ
อืม
<laughs> ไม่ได้คุยขนาดนั้นเลยไม่ได้จับไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้เจาะเข่าคุย
อืม
<laughs> แต่ก็ มีบ้างมีเปยบ้างแล้วก็มีขอโทษน้องบ้างเวลาโน่นนี่นั่นว่าผ่านมาลำบากหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> แต่คิดว่ามัน ทุกก้าวที่ทุกก้าวย่างอ่ะมันคือการเติบโต
อืม
ก็เลยคิดแบบนั้น
จะมีซิงเกิลของเราบ้างไหม
ของเราเมื่อไหร่
ผลงาน
ช่วงนี้คือ เบลอเลย
มึนอยู่
มึนๆอยู่ ทั้งสถานการณ์โน่นนี่นั่นด้วยมันก็เลยแบบทำให้เราแบบ
หลายหลายเรื่อง
หยุดได้หลายไปหลายๆเรื่องไปก่อน
พักผ่อน
ครับผม
เพราะว่ามันจะทำอะไรก็ไม่ได้เลยอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เลย รอจังหวะและโอกาสดีกว่า
ค่ะ
ใช่ครับพูดคำนี้
แต่ว่าช่วงพฤศจิกาที่ว่างเนี่ยว่ามีแผนทำอะไรมี plan ทำอะไร
มี plan คือ รวมตัวกันกับน้องนัทนี่แหละกับกลุ่มของตัวเองว่าจะทำเป็นละครสั้น
ค่ะ อืม
ใน YouTube
ลง YouTube
TikTok แพลตฟอร์มหลายๆอย่าง
อืม
Facebook อะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ประมาณมัน8 นาที10 นาทีอะไรเงี้ยวันนี้เราถ่ายเรื่องนี้แล้วลงตอนเย็นพรุ่งนี้ก็คิดพล็อตเรื่องใหม่ก็ถ่ายอะไรเงี้ยลงอย่างเงี้ยครับทำเล่นๆกัน
ค่ะ อืม อื
plan ไว้
ม แผนไว้
ให้แฟนๆไม่เหงา
ใช่ครับ
ได้ติดตามตลอด
ใช่ฝากน้ำด้วยครับพี่น้องครับฝากด้วยสำหรับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับฤดูกาลนี้ราคาเริ่มต้นที่ 290,000 บาทครับจ้างได้ทั่วประเทศนะครับ
พ่อพ่อแม่แม่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำรอติดตามกันได้เลย ส่วนเจ้าภาพคนไหนอยากได้คิว สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ติดต่อไปได้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย